สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮก84นะวันนี้ก็ เป็น ของ เรียก ชิ้นส่วนขับเคลื่อนส่งกำลังและ อะไหล่แต่ง นะครับตัวนี้ เกริ่นไว้ก่อนว่า เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่กำลังจะ วางขายเร็วๆนี้ นะ ไม่ใช่ของผมนะ ผมไม่ได้ขายนะตัวนี้ โอ้ บางคนงงเฮ้ยทำไมมึงไม่ เอาคัตเตอร์มา ตัดนะ พอดี ผมเคยโดนคัตเตอร์บาดมือแล้วผม กลัวคัตเตอร์นะครับ สินค้านี้ก็คือ osaki นะครับ Name of Quality อันนี้ ก็ ไปร่วมกิจกรรมมานะครับ ก็ได้รางวัลมา โอ้ ขนส่งเขาแกะมาให้แล้ว ครับ ให้ดูกล่องก่อน <laughs> โซ่ให้เห็นนะ เป็นรุ่น Extreme Go นะครับเบอร์ 420e 120 ข้อนะครับ สีดำทอง อันนี้ก็จะเป็น วิธีดูแลรักษา แล้วก็การ เป็นวิธีดูแลรักษาแล้วก็วิธีการเช็ค นะครับ จะ อันนี้เพื่อนๆควร ดูและศึกษาไว้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นเรื่องของการดูแลรักษาของโซ่นะครับ อันนี้เขาจะบอกว่า ควรหยอดน้ำมันโซ่ทุก500 กิโลหรือประมาณ20 วันเมื่อใช้งาน24 ชั่วโมง วงเล็บเมื่อใช้งาน24 ชั่วโมง24ก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ดูถ้าเราไม่มีเลขไมล์แล้วก็ดูวัน ถ้าเรา ใช้งานบ่อย แต่ว่าอย่างเช่น อย่างรถผมเนี่ยไม่มี เข็มไมล์อย่างนี้ ไม่มีเรือนไมล์ เราไม่รู้ระยะนะ ก็สมมุติว่า เราใช้รถวันหนึ่ง วันละ อย่างเช่นไอ้คนพวกแกร็บฟู้ดอะไรพวกนี้ นะ เฮ้ยเราขับรถเนี่ย วันหนึ่ง 3 ชั่วโมง นะ เราก็ บวกบวกกันไป จนครบ 24 ชั่วโมงได้กี่วัน แล้วก็หยอดโซ่น้ำมันโซ่ก็ได้ก็ แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็น อีกหนึ่งวิธี นะดูแลรักษา น้ำมันที่เขาแนะนำมันก็จะเป็น มี2เกรดนะ เกรดแรกมันเป็น 8W 8W 90 ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์นะเบอร์ตัวนี้ หรือถ้าเราไม่มี เราสามารถใช้ 10 20W 40อันนี้จะเป็นของน้ำมันเครื่องนะเบอร์นี้ เราจะใช้เป็น เอาง่ายๆ ใช้เบอร์ 40 ในการหยอดโซ่ก็ได้นะครับ เรามาดู เดี๋ยวเขาจะตัดข้อหน่อย ตัวนี้ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ ผมได้สอบถาม ทาง osaki นะเขาว่าเป็นเหล็กเกรดพิเศษนะครับ ตัวนี้เขาก็ มีการเคลือบ พวกน้ำมันนะ น้ำมัน มาแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่า ข้างในเขาเนี่ย จะมีจระบีมีนะเห็น นะ เพราะว่าถ้าโซ่แบบถูกๆอ่ะ กล่องละ80 บาทกล่องอะไรเนี่ยผมเคยใช้แบบ ชุดหนึ่ง200นะแถวบ้านผมนะ โซ่อะ โซ่มันจะไม่ค่อยมีคุณภาพถามว่าใช้งานได้ไม่ใช่ได้แต่ก็หมดเร็วยืดเร็วนะครับ นี่เอาชัดๆเลย เป็นโซ่ค่อนข้างจะยากอันนี้เป็นส่วนของ รูต่อนะครับ จะสังเกตว่าเขาอัดจระบีมาแล้วนะครับโซ่ที่ดีต้องมีจระบีอยู่ข้างในนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตัดข้อใดข้อหนึ่งออกไปแล้วอย่างเช่นมันยาวเกินไปเราต้องตัด แล้ว เวลาเราถอดออกมาเนี่ยข้างในเขาจะมีจระบีนะครับ นี่คือโซ่ที่ดี นะครับโซ่ที่ดีต้องมี จระบี นะครับหล่อเลี้ยง ภายในนะครับเพื่ออายุที่ การใช้งานที่ยาวนานนะครับ อีกอย่าง เรามาดูเรื่องของ ค่า clearance นะ เพราะว่า ถ้าโซ่ถูกๆเนี่ย ยี่ห้อที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย ระยะช่อง นะ เนี่ย ระหว่างตัวสีดำกับตัวสีทองเนี่ย ผมเห็น อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย รุ่นพี่ แกซื้อมาเปลี่ยน ก็เอา ถูกๆนะธรรมดาเลย โซ่เนี่ย มันมีเขาเรียก มีระยะห่าง เยอะเกินไป ระยะห่าง ประมาณ 1 มิลเลยนะที่ผมเห็น ก็อารมณ์ผมนึกว่าโซ่มันยืดอะ นึกว่าโซ่ ผ่านการใช้งานมาแต่เพิ่งแกะออกจากกล่องเลยนะครับ นะโซ่ที่ดีค่า clearance เขาจะน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งผลให้เป็น เรื่องของการอายุใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ก็เหมือนชื่อรุ่นของเขานะครับชื่อ รุ่น Extreme นะ Extreme นี่ก็ถือว่า ชื่อนี้ทนสุดๆนะครับ ตัวนี้ทางบริษัท osaki เขาว่า ถ้า ขาย ถ้าสั่งกับ ทางแฟนเพจของเขา Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับ เพราะว่าน่าจะประมาณ300 320ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไปซื้อกับตัวแทนจำหน่าย ก็นะผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก290 300น่าจะพอๆกันกับโซ่สีไอ้ที่เป็น รุ่นแฟตไอ้ที่เป็นสีสะท้อนแสงนะครับ น่าจะ ราคาใกล้เคียงกันนะ ตัวนี้เป็นเหล็ก ทนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ สี สวยนะครับสีสวยโดนใจเลย ใครชอบ โซ่สีสวยๆนะครับที่มีคุณภาพก็ ไปหามาใช้งานดูนะครับสำหรับโซ่ของ osaki รุ่น Extreme Gold นะครับ ของแท้เขาก็จะเป็นก็จะมีปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น osaki 420e นะครับ ก็จะสลับกันไป ข้อต่ออะไรเขาก็ให้มาครบนะครับ ก็ เป็นเขาก็ทำเป็น คลิปสีทองนะ สวยๆให้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหา อะไรแต่ง แล้วก็ของที่มีคุณภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นการช่วยตัดสินใจในอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม